สวัสดีค่ะ มาพบกับจิวใน YouTube Jil Schmitz IFBB Pro Bikini Model นะคะจิวเป็นนักกีฬามืออาชีพนะคะ เดี๋ยววันนี้จิวจะมาสอนการเล่น upper นะคะ ก็คือเราจะมีฝึกซ้อมไหล่แล้วก็หลังนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียด detail เล็กๆ น้อยๆนะคะ สำหรับหน้าท้องแล้วก็แขนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจิวซ้อมอะไรกันบ้าง โอเค ก่อนที่เราจะไปซ้อมกันจิวจะมาเล่าให้ฟังงานไต้หวันนะคะ งานล่าสุดนะคะจิวก็ได้ที่ 6 เนาะ feedback ของกรรมการก็บอกมาว่าให้จิวพัฒนากล้ามเนื้อส่วนขานะคะ ก้นแล้วก็ upper เล็กๆ น้อยๆนะคะ เราก็ต้องกลับมา off season นะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อ ที่ต้องใช้เวลานานมากนะคะ มันเป็นจุดใหญ่เลยที่เราจะต้องใช้เวลาในการพัฒนากล้ามเนื้อเนาะ มันไม่ใช่แค่แบบแก้ posing หรืออะไรอย่างนี้ ที่มันสามารถปรับภายในไม่กี่เดือนได้เนาะ โอเค แต่ก็รู้สึกดีนะคะที่ได้ไปแข่งกับแชมป์นะคะ ก็คือเป็นแชมป์ ที่ Japan แล้วก็มาแข่งต่อที่ไต้หวันนะคะ ซึ่งเขาก็ได้อันดับ 15 ของโลกนะ เป็นอันดับที่สูงเลย เราก็จะได้เทียบร่างเลยล่ะ แล้วเราก็จะได้มาปรับปรุงต่อ โอเค กล้ามเนื้อเราใหญ่อะไรประมาณไหนและ พูดถึงก็ต้องพัฒนาเนาะ ทุกคนก็ต้องเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าตอนที่เราไปอยู่feedback ก็เห็นเขาก็ได้ติเพิ่มขึ้นมาว่าเขาจะต้องพัฒนาบางส่วนเหมือนกันเนาะ นี่ก็คือข้อดีของ bodybuilding นะคะ ซึ่งเวลาเราไปแข่งเราก็ต้องการ feedback กลับมานั่นเองเนาะ เป็นอะไรที่ never give up อะค่ะกีฬานี้ เราต้องไปเอาแล้วมาปรับปรุง ไปเอาแล้วมาปรับปรุงเนาะ มันไม่ได้คำตอบอยู่ที่จะแพ้หรือชนะหรือยังไงนะคะ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ จนเรา perfect และเราสามารถขึ้นระดับรอบลึกๆของโอลิมเปียได้ประมาณนี้ ช่วงหลังแข่งขันไต้หวันจิวก็ตัดสินใจนะคะ เป็นช่วงพักยาวไปเลยเนาะ ซึ่งจิวก็มีอาการปวดหลังล่างด้วยในช่วงหลังแข่งขันก็เลยคิดว่าไม่ควรไปต่อหรือฝืนร่างกายไปมากกว่านี้นะคะ แล้วก็จิวก็หายและตอนนี้เหลือแต่อาจจะมีการตึงช่วงสะบักเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูว่าเราจะเลี่ยงยังไงเวลาเราเล่น side lateral หรืออะไรนะคะสำหรับใครที่ตึงง่ายเพราะว่าจิวเป็นคนถนัดข้างขวาใช้งานพิมพ์หรือยกโทรศัพท์หรือยกของก็คือใช้อยู่ข้างเดียวนะคะบางทีเราต้องสลับมาข้างนี้บ้างเนาะมันก็จะแบบจะได้balance เข้ากันนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสอนเคล็ดลับนะคะ ใครที่ยังฝึกไม่เป็นหรือว่าอยากรู้อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเพิ่มมาให้จิวได้เลยนะคะเผื่อจิวจะได้มีไอเดียแล้วก็มาทำคลิปกันต่อนะคะโอเคมาถึงจิวก็จะ warm ด้วยดัมเบลก็คือ 3 กิโลนะคะ จะเป็นแบบว่า superset side front นะคะ แล้วก็ไหล่หลัง warm รอบๆนะคะ เดี๋ยวจิวจะทำให้ดูเลยนะคะ ก็คืออาจจะทำสัก 15 ครั้งอย่างนี้นะคะ 10 ทีหรือ 15 ครั้ง แล้วแต่ feel เลยนะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันร้อนแล้วก็คือหยุดได้เลยค่ะ ก็จะเป็นข้างๆ 1 2 3 4 6 7 1 2อาจจะเร็วนิดนึงนะคะ 3 แต่ยังคงบีบคงต้านไว้ 4 5 ยังคงเกร็งส่วนที่เราต้องการ 6 10โอเคเริ่มร้อนอันนี้ไปไหล่หลังนะคะ 1 2 3 9โอ้ย press สุดท้าย 1ไหลลงก่อน 2 9ทีเดียว โอเคจะวอร์มแบบนี้2รอบ เดี๋ยวพักเซตแป๊บหนึ่งแบบนี้คือรวมเป็น1เซตนะคะโอเคนะคะเราก็จะมา Machine Shoulder Press ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะปรับเบาะ มืออยู่ระดับประมาณ คางหรือหูของเรานะคะอาจจะขึ้นมาที่หนึ่งได้ปึ๊บ เวลาเราเพชขึ้นใช่ไหมเวลาเราตัวสูงอะค่ะมันจะไม่เพชต่ำขนาดนี้มันจะทำให้จิวรู้สึกว่าอาจจะเสี่ยงเจ็บเอ็นแถวนี้ได้ เราก็เลยอยู่ในระดับประมาณนี้เพื่อที่จะ pushing ง่ายๆนะคะให้เราแอนอกพอดีพอดีบีบสะบักเอาไว้นะคะอันนี้เราดูมุมข้างก่อนมือนะคะ อยู่ระดับ เดียวประมาณกับศอกของเราจะออกห่างนิดนึงก็ได้นะคะหรือเข้าข้างในนิดนึงก็ได้แต่ไม่ถึงกับว่าออกห่างจนเกินไปนะและแต่ตาม feel สรีระของแต่ละคนเกร็งไหล่ด้านหน้าโฟกัสไหล่ด้านหน้าเยอะกว่านะคะจริงๆมันก็จะโดนแบบรวมๆประมาณนึงขึ้นสุด โดยสะบักเรายังนิ่งอยู่ นะคะแทงศอกลงมาเกร็งไหล่ด้านหน้า บีบไหล่ต้านขึ้นลง ต้าน มาสุดประมาณนี้แล้วก็ขึ้น หาเกร็งไหล่ ต้านจะรู้สึกแก๊กๆนะคะ บางองศาให้เราลองหลีกเลี่ยงดูแล้วก็หามุมของตัวเองที่ไม่ดังแก๊กๆนะคะ โอเค เอาจริงๆมาประมาณ15ครั้งนะคะเสร็จแล้วก็คือเราวอร์มประมาณนี้ให้มันรู้สึกร้อนโอเคเรารู้สึกว่าเราได้องศาละแล้วก็จะไปเซตต่อไปเลย อันนี้ก็จะเป็น working set ของจิวนะคะก็คือเป็น top set เนาะก็คือน้ำหนักที่หนักนะคะจิวก็เล่น40จิวได้ประมาณ15ครั้งนะคะก็ rep อยู่ที่10ถึง15ครั้งนั่นเองนะคะสำหรับ top set ของจิวโอเคจิวก็จะเล่น2รอบเนาะโอเคนะคะสำหรับท่าต่อไปเป็น Machine Side Lateral นะคะสำหรับท่านี้จิวจะเล่นแบบ seated แล้วก็ไซด์มาข้างๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฟอร์มเล่นยังไงเราก็จำได้เลยนะคะว่าหูอยู่ระดับไหล่ ไหล่อยู่ระดับศอกแล้วก็กวาดออกไปด้านข้างเก่งไหล่ด้านข้างของเรานั่นเองให้อกติดเบาะเอาไว้เนาะแล้วก็เอา ที่นั่งนะคะสูงมาโดยที่เรารู้สึกว่าศอกของเราดัน อยู่ตรงเบาะได้เต็มที่แล้วก็วอร์มประมาณสัก15 ครั้งก่อนก็ได้นะคะ top set ของจิวแล้วนะคะเดี๋ยวมีโค้ชพี่ปายมาช่วย support นะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าช่วงท้ายถ้าเกิดจิวหมดแรงนะคะโค้ช support ก็สามารถช่วยอึบประมาณแค่ 1% พอเนาะเราจะไม่ช่วยเยอะเนาะ คน support ก็สามารถ จับตรงกล้ามเนื้อที่เราต้องการบีบเพื่อที่เราจะโฟกัสง่ายขึ้นได้ เลย เราก็จะให้ดูความปั๊มของไหล่ จะเป็น feel แบบนี้แล้วถ้าเกิดเราเล่นแบบโดนนะคะแล้วก็ปั๊มโฟกัสที่ไหล่ด้านหลังนะคะ แขนไประดับหู เอ้ย โอ้แสบ มันก็ง่ายๆนะคะเวลาลงมาก็อยู่ระดับหูไหล่หลังของเรานะคะประมาณนี้ บางทีมันจะเลยมานิดนึงก็ได้เนาะแต่ไม่ถึงกับโยกไปแล้วเลยไหลลงไปไกลเกินเนาะชี้ให้ดู ประมาณนี้นะคะ ชัดเจนเป็น anatomy เลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นท่า V bar pull down นี่ก็จะเป็นเซต top ของจิวแล้วนะคะ working set นะคะ จะเล่นสไตล์แบบว่า บีบสะบักตลอดนะคะ ใช้ศอกแทงลงมาเก่งมาที่ปีก สุดปีกของเรานะคะแล้วก็ตามขึ้นไป แขนตรง สะบักยังอยู่ที่เดิม หายใจเข้า หายใจออก ตรงเน้นตรงแรดตรงปีกตรงข้างๆ ตรงนี้นะคะฝั่งนี้เลย มันก็จะบานๆแบบนี้ค่ะถ้าเกิดเราเล่นมันก็จะยิ่งบานเนาะพอเราบานใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ดูเอวของเรานะคะเล็กลงนะคะซึ่งใครที่บอกว่าอยากแบบมีเอวเล็กเป็นทรง curve นะคะลองเล่นดูเนาะไม่ต้องถึงขั้นบานเหมือนนักกีฬาก็ได้นะเอาบานแบบที่เราพอใจโอเคนะคะเราไปเครื่องต่อไปเดี๋ยวคนภาคต่อไปก็จะเป็นพี่ปายนะ
อันนี้นะครับเราจะเป็นดึงเป็น reverse row ไปทางตัว latissimus นะครับ latissimus ก็คือช่วงบริเวณ อันนี้ต่อไปเราจะเล่น มุม reverse row นะครับ จุดที่เราจะเน้นกันนะครับ มี latissimus กับตัว rhomboid rhomboid เนี่ยคือเราต้องดึงเข้าลึกขึ้นมาอีก
ลึกเลย
ลึกเข้ามาเลยนะครับ เชิดหลัง นะครับ อันนี้เชิดหลังแอนอกขึ้นมานะครับ แล้วดึงบีบให้สุดครับ มุมนี้ ครับ ดึงลึกเข้าถึง rhomboid ตรงนี้หลังส่วนในนะครับ ปล่อยออกไปหลังเก่งไว้นิดนึงแล้วเข้ามาปึ๊บ ยืดออกเก่ง แล้วดึงกลับให้สุด ต้านลงครับ หนึ่ง
เดี๋ยว
อีกทีปึ๊บ
ครับ จิวอธิบายนิดนึงว่าเวลาเราจะปรับเบาะอะค่ะ เบาะเนี้ย เราปรับตามสรีระลำตัวของเรานะว่าเรารู้สึกว่าพอเรานั่งแล้วอะมันพอดี บางทีถ้าเกิดเราปรับแบบ ต่ำสูงอะ มันก็จะโดน feel อีกแบบนึงเลยนะถ้าเกิดสมมติเราปรับ ให้มันแบบต่ำลงมาอย่างเงี้ยจนมือเราอยู่เงี้ยเวลาเราแขนลง หายใจเข้านะคะ พอเวลาเราบีบมาหายใจพ่นออก อกเราติดเบาะตลอดเวลา